ขายก๋วยเตี๋ยวมันเหมือนกับมันเจอทางตีบตันนะเนาะเราก็เลยลองไปทำโดรนดูเห็นเงินเห็นรายได้
อืมอืมอืม อืม
อย่างมอเตอร์ลูกหนึ่งเนี่ยราคาก็ไม่ถึงหมื่นเชื่อใจเรื่องเรดาร์
อ่า
ครับผมพันตรีฤทธิเดชวงศ์สว่าง อดีตข้าราชการทหารนะครับ ก็ลาออกจากราชการนะครับยศสุดท้ายก็พันตรีนะครับตำแหน่งนายทหารฝ่ายการสื่อสารมณฑลทหารบกที่สามสิบห้านะครับอยู่ฝ่ายสื่อสารก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเคเบิลทีวีนะครับกล้องวงจรปิดภายในค่ายนะครับแล้วก็งานในภารกิจหลักก็อย่างเช่นการรับเสด็จหรืออะไรต่างๆนะครับนะการวางข่ายติดต่อสื่อสารนะครับซึ่งพอได้ความรู้ตรงนั้นมานะครับนะเพราะว่าจบหลักสูตรชั้นในร้อยในพันมานะครับ พอตัดสินใจลาออกจากราชการทหารนะครับตอนแรกนะครับคิดอยากจะลงทุนค้าขายก็ลงทุนไปแล้วขายก๋วยเตี๋ยว ช่วงนั้นก็เจอภาวะวิกฤตโควิดนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็จังหวะพอดีในช่วงนั้นนะครับค้าขายไปด้วยแล้วก็มีคนแนะนำเกี่ยวกับโดรนเกษตรนะครับซึ่งตอนแรกในความคิด ไม่มีความคิดตรงนั้นเลยนะครับทีนี้อ้าวไหนๆก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก็เลย อ่าลองดูลองลงทุน
ครับ
ครับซื้อมาตอนแรกนะครับก็ยังยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับซื้อมากองอยู่บ้าน
อืม
พอถึงช่วงฤดูปุ๊บ ทีนี้เออ ไหนๆก็ขายก๋วยเตี๋ยวมันเหมือนกับมันเจอทางตีบตันนะเนาะเราก็เลยลองไปทำโดรนดูนะก็หยุดขายก๋วยเตี๋ยวหยุดหยุดไปเลยแล้วก็
ครับ
พอ ไปลองทำโดรนปุ๊บทีนี้มันเห็นเงินเห็นเงินเห็นรายได้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
นะครับเออทำไมมันรู้สึกว่ามันหาเงินง่ายจัง
อ่าฮะ
นะครับ นะแต่ว่าในช่วงนั้นช่วงแรกๆก็มีอุปสรรคก็คือ โดนตกมั่งอะไรมั่งเพราะว่ายังมือใหม่อยู่ครับ
อ่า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  อ่าอ่าพูดง่ายๆยังต้องเก็บชั่วโมงบิน
ใช่ครับ ตอนนั้นก็จิตใจก็ท้อด้วย <laughs> อะไรด้วยนะครับแต่แต่ว่าก็ฝ่าฟัน
อืมอืมอืม เพราะว่า อะไหล่ค่อนข้างแพงนะพี่เนาะอ่าต้องบอกอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้นเล่นโดรนประกอบเล่นตั้งแต่สิบลิตรนะครับสิบลิตรโดรนประกอบ
อ่า อ่าสิบลิตรสิบลิตร ครับ
นะครับ แล้วก็ ก็คือมีคน คือมีเครือข่ายในโดรนเราก็พยายามรู้จักกับคนนั้นรู้จักกับคนนี้
อืมอืม
แล้วเขาก็แนะนำเขาก็ ชี้นำ
อืมอืม
หรือว่าสอนเราสอนเทคนิคการบินสอนเทคนิคการทำงานเพราะว่า
ครับ ครับ อืมอืม
เอาจริงๆผมก็ไม่เคยทำทางด้านการเกษตรนะครับไม่เคยเกี่ยวกับทำนาทำไร่เงี้ย
อืม คือ
ก็ได้โอกาสตรงนี้มาเรียนรู้ เรียนรู้ค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผสมยา
อืม
การบิน บิน เอ บี ยังไม่รู้จักเลยนะครับ
อืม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 
ยังไม่รู้จักว่าบิน เอ บี เป็นยังไงพอเขาสอนปุ๊บเออมันง่าย
อืมอืม อืมอืม
พอง่ายปุ๊บ ทีนี้เราก็เก็บ ความรู้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มมีการขยับขยายก็เริ่มจากสิบลิตรเป็นสิบเจ็ดลิตร
อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็น ดี เจ ไอ
ครับ
ครับ พอมาได้สัมผัส ดี เจ ไอ